สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยืนอยู่กับลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ต้องบอกเลยว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้ตื่นเต้นกันทุกคนเลย ยืนตัวแข็งกันเลยทีเดียว เคสนี้นะคะต้องบอกว่ามีลูกค้าเก่าของพี่หน่อยเองออกรถกับพี่หน่อยไปแล้ว แล้วก็แนะนำเพื่อนมาออกรถด้วย เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ลูกค้าเก่ากันก่อน เคสนี้พี่มาออกรถกันหน่อยนานยัง
ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกรถไปเสร็จปุ๊บมีเพื่อน
จ้ะ
อยากได้รถ
ใช่ค่ะ
ก็แนะนำมา
ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะอะไรถึงแนะนำมาที่นี่ล่ะ
ใช่ค่ะ ก็พี่หน่อยบริการดีค่ะแล้วก็ได้รถดีไปใช้ด้วย
ก็เลยแนะนำเพื่อนมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นลูกค้าเก่าต้องบอกว่าพาลูกค้าใหม่มาหา เพราะว่าออกไปแล้วได้รับบริการดีประทับใจก็เลยเป็นลูกค้าเก่าแนะนำกลับมา ส่วนเคสนี้กว่าจะมาถึงพี่หน่อยได้เนี่ยต้องบอกว่ามีไปจัดไฟแนนซ์มาแล้วใช่ไหมคะพี่น้อยหน่า
ใช่ค่ะ
ไปจัดแถวไหนมาพี่
แถว บางบอนค่ะ
จัดแถวบางบอนมาใช่ไห่มคะ
ใช
ต้องบอกว่าเคสนี้เนี่ยกว่าจะผ่านเนี่ยใช้เวลามาหาพี่หน่อยแก้งานให้เนี่ยร่วมเดือนเลย
เริ่มเดือน <chuckles>
นะคะ เพราะว่าเคสนี้ไปจัดมาแล้วได้รถมาใช้แล้ว
เคยจัดมาแล้วได้รถมาใช้แล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
มีปัญหาค่ะ แล้วก็เอารถคืน แล้วก็เปลี่ยนคันใหม่มา แล้วก็มีปัญหากลับไปซ่อม
มันไม่จบ
ไม่จบอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจคืนแต่ก็โชคดีเต็นท์เขาก็รับคืนถูกไหมคะ
คืน รับคืนค่ะ
ต้องบอกว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่หน่อยเองก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน เคสนี้ลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ เต็นท์ส่งมอบรถมาแล้ว แล้วก็เรียกรถคืน
ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็เปลี่ยนรถคันใหม่มาให้ลูกค้า ซึ่งลูกค้าเองก็เฮ้ยไม่ถูกใจแล้ว ก็เลยตัดสินใจเอารถไปคืนร้าน ถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
พอรถไปคืนร้านเสร็จปุ๊บ โชคดีได้ลูกค้าเก่า แนะนำมาหาพี่หน่อยใช้เวลาแก้งานพอสมควรเลยค่ะ เพราะมีในส่วนของสัญญาที่มันเกิดขึ้นไปแล้วด้วย เคสนี้พี่น้อยหน่าทำอาชีพอะไรคะ
พนักงานราชการค่ะ
ราชการอยู่ที่ไหนเอ่ย
กรมทางหลวงค่ะ
มีภาระด้วย เห็นบอกว่ามีภาระต่อเดือนเดือนเท่าไหร่คะ
มีค่ะ ก็ 5-6 พัน
5-6 พันใช่ไหมคะ เคสนี้เนี่ยลูกค้ามีภาระมาด้วย แต่ภาระที่มีเนี่ยก็เป็นภาระเป็นเครดิตที่ค่อนข้างดีนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ ถ้าใครคุณดูคลิปแบบนี้อยู่นะคะ เป็นลูกค้าของพี่หน่อยเอง อยากจะแนะนำเพื่อน อยากแนะนำใครมาออกรถ ก็ยินดี ใครที่มีปัญหาอย่างเคสนี้ค่ะ ลูกค้ามีปัญหาจากเต็นท์อื่นมาให้พี่หน่อยช่วยแก้งานให้ ช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ สุดท้าย วันนี้สู้กันมาก็เกือบเดือนแล้วเราก็ได้รถจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนิดเดียว วันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าเก่าพูดก่อน ออกหน้าก่อน เพราะเดี๋ยวลูกค้าใหม่เขิน <laughs> ลูกค้าเก่าพูดก่อน อ่ะ เหมือนเดิมคันนี้คันที่2แล้ว
ใช่
ยังได้รับการบริการเป็นยังไงคะ
ดีค่ะเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ทำไมใจเต้นตุบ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 เลย
<chuckles>
<laughs> ยังได้รับการบริการดีเหมือนเดิมแล้วถ้ามีเพื่อนพามาอีกไหมพี่
ค่ะ พามาค่ะ
พามาอีกใช่ไหมคะยังประทับใจเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฝากพี่น้อยหนาบ้างว่ามาที่นี่น้องน้ำฝนดูแลเป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่น้ำฝนดูแลดีค่ะดูแลดีมากค่ะติดตามตลอดถามตลอดค่ะค่ะ
ติดตามตลอดโทรหาตลอดใช่ไหมคะโอเคเลยอันนี้ก็เป็นความประทับใจเล็กๆน้อยๆนั่นเองค่ะสำหรับใครที่จะมาหาพี่หน่อยนะคะเป็นพี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าคุณมาไม่ถูกคุณโทรหาพี่หน่อยได้ก่อนและทุกคลิปเลยค่ะเคสนี้ก็ใจอ่อนมาหาพี่หน่อยเพราะคำพูดนี้เลยว่าทุกเคสถ้าทำได้เราบอกลูกค้าเลยว่าได้แต่ถ้าทำไม่ได้เราจะทำไมคะ แจ้งลูกค้าตรงๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วปรึกษาดูก่อนทำได้เราจัดให้ทำไม่ได้คุณไม่เสียเวลากับพี่หน่อยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยแล้วก็ลูกค้าทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะพี่น้อยหน่าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ